ยอมรับเลยนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้ว่ากดดันหลังเล่นละคร แนวซีรีส์วายสายวายนะฮะละครหลังข่าวสำหรับ สี่ หนุ่ม อิน จ็อบ ตี๋ เฟิร์สนะครับ ทั้ง สี่ หนุ่มเนี่ยเผยว่ากดดันมากๆนะฮะด้วยความที่ถือว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับของละครเนี่ยก็มีความกดดันนะว่าฐานผู้ชมหลักจะโอเคไหมจะชอบละครที่ตัวเองแสดงกันหรือเปล่านะครับแต่พอได้ on air ให้คนได้ดูจริงๆเนี่ยอ้าวก็เริ่มมี feedback ที่ดีนะฮะก็ถือว่าดีใจกันมากๆเลยครับ
อีว่าสิ่งแรกเลยคือเป็นอีกก้าวหนึ่งของละครที่พวกเราพูดมาตลอด โดยเฉพาะใน generation ของพวกเราแหละแต่อยากดูละครช่องสามแบบพล็อตใหม่ๆ วิธีการถ่ายทำที่เราก็ใช้เทคนิคกล้องหนัง
อืม
เข้ามาช่วยด้วย เรื่องนี้เราโชคดีเราได้ผู้กำกับมากฝีมือสองท่านเลยกำกับด้วยกันก็คือป้าแจ๋วของเราแล้วก็พี่ภูนะครับ อ่า คือทุกอย่างทุ่มเทมากเราใช้คิวการถ่ายไปถึงหนึ่งร้อยเก้าคิว ซึ่งเยอะมาก เพราะว่าเราเราเราตั้งใจจริงๆให้ให้มันได้มาตรฐานอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนคาดหวังกดดันแหละครับ ก็ต้องบอกว่ากดดันเรา เราเองรู้ว่าผู้ใหญ่ก็ ให้โอกาสผู้ใหญ่เองก็อยากจะลองเปิดตลาดใหม่ๆ เหมือนกัน เราเองก็อยากจะลองเหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็มีความกดดันว่าแล้วฐานผู้ชมหลักเราเขาจะเปิดกว้างมากแค่ไหน เข้าใจเรามากแค่ไหนครับ
คือจริงๆเวลาเล่นละครทุกเรื่องทุกคนต้องกดดันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ทุกคนตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนมันเลยเป็นความกดดันที่แบบอุ๊ยอยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนได้รับ และรู้ถึงความตั้งใจของทุกคนพอเรา on air ปุ๊บแล้วแบบคนได้เข้ามาดูชมงานภาพชมงานแสดงชมวิธีเล่าเล่าเรื่องแล้วก็แบบเราก็ดีใจเราก็ตื้นตันมากๆนะเหมือนแบบว่าเราทำงานกันมาสองปีร้อยเก้าคิวแล้วพอสุดท้ายมันออกมาแล้วแบบทุกคนชอบหรือแบบมี feedback ที่ดีอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งกว่าความสุขแล้วล่ะ
ก็ดีใจมากๆเพราะว่าแบบ เราก็ถามว่าคาดหวังไหมมันก็มีบ้างแต่ว่าคือเราทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขมาตลอดแล้วพอวันนี้วันที่ผลงานมันออกมาเนี่ยเราก็อยากส่งต่อความสุขให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาดูกันครับ
ด้วยความที่เอ่อด้วยตี๋เล่นซีรีส์มากับละครนะครับมันการทำงานมันแตกต่างกัน การที่จะต้องเข้ามาตรงจุดต้องอะไรเงี้ยตี๋ก็ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่หมดเลยครับแล้วกับการที่เมื่อก่อนเรารับตัวละครที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่ได้ซับซ้อนมากแต่พอมาเป็นตัวละครของสองเองเนี่ยเหมือนเหมือนจะเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยแสดงออกแบบสดใสร่าเริง character ร่าเริงแต่จริงๆแล้วภายในใจก็ ก็มีความขี้น้อยใจมีความทุกข์อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเขาคิดยังไงแต่ว่าไม่ได้พูดแบบนั้นออกไปมันก็จะเป็นอะไรที่ ที่เป็นการแสดงที่ไปขั้นหนึ่งนะครับผมก็อยากจะให้แฟนๆติดตามพวกเราไปแบบทุก อี พี อ่ะไม่อยากให้พลาดเลย สัก อี พี หนึ่งครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง True Inside ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ True Inside ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ